อ๋อ เจ้าพวกนั้นน่ะฮะเอ้ยฮะ
วัตานาเบะรีบหนีไป
ฮะฮะฮะ ฮะเฮ้ยฮะ ปล่อยนะ
ยินดีต้อนรับ
เธอเป็นใครอะ
ฉัน ชื่อว่าฮอนโงเรโกะ ยินดีต้อนรับสู่โลกของเรา มาสิ ค่ะ ตามมา
เฮ้ย อย่านะปล่อยผม ปล่อยผมสิ
วันนี้เสนอตอนตัวจริงของสาวสวย
ฝันไปอ่ะ ฝันไปเหรอเนี่ย
อากิฮิโกะหลับสบายไหมลูก
ได้เวลาทานข้าวแล้วนะ
เฮ้ยเมื่ออะไรของนาย
เออ
ยังสลึมสลืออยู่อีกเหรอลูก
ก็เพราะนอนกลางวันนะสิถึงได้เป็นอย่างนี้
มากินข้าวเร็วเข้า
ขอให้ครับ
วันนี้เจริญอาหารดีจังเลยนะลูก
เพราะผมฝันว่ามีคนร้ายไล่จับผมอะฮะ ผมก็เลยวิ่งหนีสู่ชีวิตอะมันก็เลยหิวอะฮะ
โอ้โหนี่มันชามที่3เข้าไปแล้วนะน่าจะหยุดกินได้แล้วนะ ที่จริงแล้วน่าจะกินให้น้อยๆหน่อยจะได้ไม่เปลืองค่าอาหารเนี่ย
แม่ครับเมื่อกี้ว่าอะไรนะฮะ
นี่จ้ะ
อิ่มแล้วครับ
ยังเหลืออยู่เลยนะลูก
ถ้ากินอิ่มเกินไปเดี๋ยวจะง่วงนอนอ่ะเพราะผมต้องอ่านหนังสือต่ออีกอ่ะ ก็มันไม่อร่อยถึงต้องกินเหลือ
พี่ครับเมื่อกี้
อิ่มแล้วเหรอ มีถ่ายทอดเบสบอลหรือเปล่า
อยากดูเหรอครับ
อยากรู้ผลเท่านั้นเองอะ แม่ทีวีเครื่องนี้จะเป็นคนซื้อมันนะเนี่ยและจะไม่มีสิทธิ์เลือกดูบ้างเลยหรือไงฮะว่าไงว่าไง
ชักไม่อยากจะทำซะแล้วสิต้องทำงานเหมือนเดิมซ้ำๆซากๆตลอด365วันชีวิตของเราไม่น่าจะเป็นแบบนี้ได้เลยนะ
ที่รักขอชาหน่อยเด้อ
อ๋อค่ะ นี่ค่ะได้แล้ว
เอาอ๋อ นานๆจะได้กลับมาบ้านสักทีรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
ทำเป็นไปทำงานคนเดียวไม่รู้ไปทำอะไรไว้ที่ไหนบ้างสิ
นะครับมานั่งดูทีวีด้วยกันเนี่ยคุณพ่ออุตส่าห์กลับมาทั้งทีใช่ไหมครับ
อ๋อ
นั่นน่ะสินะ
ได้เป็นครอบครัวแบบนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
โอ้พอทีนะฮะทุกคนพูดอะไรกันน่ะ
อยากเป็นอิสระเต็มทีแล้ว
ทำงานเพื่อครอบครัวนี่ก็เหนื่อยไม่ใช่เล่นนะชักเบื่อที่จะทำงานแล้วล่ะ
อยากรักกันเหมือนเมื่อก่อนจังเลย
พอทีนะฮะนี่มันอะไรกันฮะ
เป็นอะไรไป
อ๋อ
นี่เป็นครอบครัวของเธอเองนะ
ไม่จริงอะนี่ไม่ใช่ครอบครัวฉัน นี่มันยังอยู่ในความฝันใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ความฝันหรอก เมื่อกี้เสียงรำพันของครอบครัวที่เธอได้ยิน เป็นเสียงจากใจของพวกเขา
อะไรกันน่ะ โกหกชัดๆน่ะ
นี่เป็นความจริงของครอบครัวเธอ
ที่นี่ที่ไหนอะ
ที่นี่ คือ virtual เป็นมิติที่จำลองความจริงขึ้นมา ครอบครัวของเธอที่อยู่ที่นี่ คือหุ่น android
อันดรอยเหรอ
ใช่แล้ว
เข้าใจแล้ว เธอเป็นคนส่งตัวปลอมพวกนั้นเข้าไปใช่ไหม ทำไปเพื่ออะไรอะ ส่งหุ่นอันดรอยเข้าไปแทนแบบนั้นน่ะคิดจะทำอะไรกันแน่เหรอ
อย่าถามคำถามที่เดียวหลายคำถามแบบนั้นสิ กรุณาช่วยถามทีละคำถามด้วย
อย่ามาล้อเล่นนะส่งฉันกลับไป ส่งฉันกลับไปก่อน
ไม่ได้ ตั้งแต่วันนี้ไปเธอจะต้องอยู่ที่นี่ เพราะเธอเป็นตัวอย่างที่สำคัญสำหรับพวกเรา เราจะเฝ้าสังเกตเธอเพื่อเก็บข้อมูลของมนุษย์
โอ้ยโอ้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  โอ้ โอ้ เฉาะเข้ามาได้แล้ว ข้อมูลเกี่ยวกับครอบครัว จะส่งไปเป็นระยะ รับทราบ จงปฏิบัติภารกิจต่อไปสิ่งที่ต้องระวังให้ระวังคาซึฮิโกะพี่ชายเขาให้ดี
อากิโกะ อากิโกะหนีไปแล้ว โอ้ย อากิโกะ โอ้ย
วัตานาเบะ <laughs> โอ้ย
อรุณสวัสดิ์
ไม่เป็นไรใช่ไหม
โอ้ย
ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะไม่เป็นไรแล้วล่ะ
นายเป็นตัวจริงใช่เปล่าวะ
อืม
ตัวจริงอยู่แล้วฉันขอรับประกันนะ
เหรอ
ถ้างั้นฝากอากิโกะด้วยก็แล้วกัน
ได้ได้
ค่ะ
ไปก่อนนะ
พวกนั้นล่ะ
หายไปแล้วล่ะ เออจริงด้วยเรามากำหนดสัญญาณใหม่กันเถอะ
คืองี้นะฉันคิดมาแล้วล่ะเอาแบบนี้เป็นไงนะลองดูนะดีไหม นี่ <laughs> อ้าว
แล้วก็นะเพื่อให้ชูจะต้องพูดด้วย
พวกเราเป็นเพื่อนกันเนอะ
บ้าจัง
เข้าใจแล้ว
<laughs> ป่าน้องนกพามา
<laughs>
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์เป็นไรไปฮะเดี๋ยวก็สายไปฮะ
เฮ้ยอย่า
โคบายาชิคุงเขาต้องก่อเคล็ดเพราะเธอรู้ไหม
เอ๊ะ อ๋อ โทษทีนะ เป็นอะไรหรือเปล่า ขอโทษจริงๆนะ
ยกโทษให้เขาเถอะนะ
นายเชื่อเจ้านี่เหรอ
ซูซูกิเขาเป็นตัวจริง
วัตานาเบะคุงเธอรู้ได้ยังไงอะ
เมื่อคืนน่ะฉันเห็นซูซูกิตัวปลอมหนีไปพร้อมกับเจ้าพวกนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นเจ้านี่
ฉันเป็นตัวจริง
นะ
โคบายาชิ
เซกิโทษนะที่ระแวงนายไป
ไม่เป็นไรหรอกพวกเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ
บ้าเหรอ
อ๋อนี่ เดี๋ยวเย็นนี้เลิกเรียนแล้วเนี่ยไปหาอะไรกินกันมาฮะ
ดีมาไปสิ
ดี ที่นี่มันที่ไหนเหรอ
อยู่ภายในเน็ตยังไงล่ะ
เน็ตเหรอ อินเทอร์เน็ตเหรอ
ที่นี่ เป็นโลกอีกแห่งหนึ่งที่แยกออกมาต่างหาก เป็นโลกของเน็ต
อ๋อนั่นมันคืออะไรเหรอ
นั่นก็คือหัวหน้าของพวกเรา มีชื่อว่าเน็ต
เจ้านายของเธอ เน็ตเหรอ
ตอนนี้ในโลก virtual ที่เน็ตเป็นผู้สร้างขึ้นมา มันก้าวล้ำโลกแห่งความจริงไปแล้วล่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น เน็ตก็คงจะสร้างโลกอีกโลกหนึ่งขึ้นมาด้วย
ว่าไงนะ
เน็ตก้าวล้ำโลกแห่งความจริงไปแล้ว เน็ต จะสร้างโลกอีกโลกหนึ่งขึ้นมา
คาซึฮิโกะ คาซึฮิโกะกินข้าว
ครับฮะกินข้าวได้แล้วเร็ว อากิโกะ
วันนี้อาหารดูหรูหราดีจริงๆเลยนะ
ข้าวผัดหน้าซูชิของโปรดผมเลยแม่ครับขอบคุณมากครับทานแล้วนะครับ
กินแล้ว
นะ
กินเข้าไปเยอะๆเลยนะแม่ทำสุดฝีมือเลยนะจะบอกให้กินเลยกิน
อร่อยจังเลย
อร่อยจริงๆด้วย แม่อาหารที่แม่ทำน่ะอร่อยที่สุดในโลกเลยฉันมีความสุขจริงๆที่ได้แต่งงานกับเธอนะ
แหม คุณนี่แหละก็
ผมอนาคตจะต้องหาภรรยาแบบคุณแม่ให้ได้เลยนะฮะ
ตายแล้วดูลูกพูดเขาสิ
แล้วก็ผมจะสร้างบ้านสำหรับคนสองรุ่น และจะคอยดูแลคุณพ่อกับคุณแม่ตลอดไปเลยวางใจนะครับ
เข้าใจแล้วลูก
แม่ดีใจจริง ๆ ที่มีลูกชายแสนกตัญญูอย่างลูกนะ
ทีนี้ครอบครัวของเราก็หายห่วงแล้วสินะ
จริงด้วยค่ะ
พระคุณ วัฒนเบศของเราจะต้องคงอยู่ตลอด
ว่าแต่ว่าวันหยุดยาวที่จะถึงเนี่ยเอางี้มา เราไปเที่ยวต่างประเทศกันดี
ว้าวชโย
โอ้ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นฮาวายสินะคะคุณ
ฮาวายเหรอ ฮาวายก็ไม่เลวหรอกนะ แต่ว่าเราอยู่บ้านด้วยกันแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ
พ่อครับ
พ่อล้อเล่นนะ
อะไรก็ไม่รู้คุณเนี่ยแหมอารมณ์ขันจริง
ขอให้ครอบครัวที่สดใสและก็มีความสุขของเราจงเจริญ
จงเจริญ
อากิฮิโกะ
แล้วก็ลุกไป
ไม่กินเหรอ
เป็นอะไรไปนะลูกปวดท้องเหรอ
เป็นอะไรของนายอ่ะมีปัญหาอะไรที่โรงเรียนหรือเปล่า
ถ้ามีอะไรไม่สบายใจก็ปรึกษากันได้นะลูกนะ
ใช่แล้วเพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ
แปลก
ครอบครัวเดียวกันที่ไหนอ่ะอย่าพูดบ้าๆนะ ครอบครัวตัวปลอมแบบเนี้ย
อุ้ย
เชิญครับ
ขอโทษนะคะ ทาจิบานะซายุริค่ะขอฝากตัวด้วย
โอ้ย นี่เรื่องใหญ่แล้วล่ะโอ้โหพวกเราขอประกาศนิดนึงนะแหมไม่คิดว่าจะมีคนแบบนี้มาที่โรงเรียนเราด้วยนะทำไงดีสวยจังเลยอะ
อะไรเหรออะไรพูดได้ใหม่อีกแล้วเหรอ
โอ้ย
เรือจ้าห้องพักพยาบาลคนใหม่ใช่ไหม
นี่
โถ่เอ้ยนึกว่าอะไร
นี่ไปดูทันหน้าอาชิเร็วเข้าอย่าช้า
ขอดู
หน่อยขอดูหน่อย
โอ้
นี่พูดทำไมทำอะไรกันชั่วโมงเรียนเริ่มแล้วนะกลับไป
ขอโทษอดเลยนิดเดียว
อะไรกันแกล้งป่วยกันหมดเลยเหรอรีบกลับไปห้องเรียนเดี๋ยวนี้เลยไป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 ได้แล้วไปได้แล้วพูดไม่ฟังหรือไงเนี่ยฮะ
อาจารย์ครับ
การท่าตลอด
อาจารย์ครับรีบไปเถอะครับอาจารย์ไปเถอะไปสอนเร็วไปเถอะอาจารย์
ปวดท้องจังเลยปวดท้อง
ไม่เอาหน้าอาจารย์โอ้เร็วเข้าไปรีบไปเถอะไปเร็วเข้าเร็วเร็วอาจารย์ครับ
บอกแล้วไงว่าปวดท้องอ่ะครูขอนอนพักห้องพยาบาลสักพักแล้วกันไปอ่านหนังสือเองก่อน
ผมมาไม่ได้อะ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะต้องพยุง
โอ้ไม่เป็นไรครับ
งั้นก็เชิญนะคะ
ครับ
นอนตรงนี้เลย
ครับขอบคุณมาก
ค่อยๆนะคะระวังด้วย
ขอบคุณนะครับ
โอเล่
ชิบชิบชิบ
กลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วเหรอที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างล่ะ
ทุกอย่างไปได้สวยทางนี้แหละ
วันนี้ที่สมาคมคนชราได้เสนอเรื่องคนแก่กับคอมพิวเตอร์เขาที่ประชุมไปด้วย
จะทำยังไงเหรอ
ก่อนอื่นจะเป็นการทัวร์บ่อน้ำพุร้อนแบบสมจริงนะถึงแม้จะอยู่ที่บ้านแต่ก็สามารถตระเวนไปตามบ่อน้ำพุร้อนๆดังๆทั่วญี่ปุ่นได้สะดวก
กลับมาแล้วครับ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูก
นี่ฉันรู้เรื่องแล้วล่ะครูพยาบาลคนใหม่สวยด้วยใช่ไหมฮะ
แหมคาซึฮิโกะไปรู้เรื่องนี้มาได้ยังไงน่ะ
อ๋อเสียงกระซิบจากสายลม
สายลมที่ไหนกันล่ะลูก
โกบายาชิ
อ๋อเจ้านั่นเหรอ
อ๋อนี่ไม่ใช่ว่าแกล้งป่วยเพื่อไปนอนห้องพยาบาลนะ
น้องเขาไม่เหมือนลูกหรอกนะ
ได้ยินว่าอาจารย์อารากิตกหลุมรักเขาแล้วด้วยนะ
จริงเหรอลูก
โถรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ
อาจารย์อารากิในที่สุดก็ถึงเวลาเบิกบานสักที
แต่อีกเดี๋ยวก็จะหนาวแล้วล่ะ
คาซึฮิโกะแต่ว่าก็เป็นไปได้นะ
พี่ครับนี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
นายไม่รู้จักเหรอของดีนะ
ขอดูหน่อยสิ
นี่ไอ้อย่ามาทำของฉันพังนะไปครับดูเขาทำของผมอ่ะ
เรื่องแค่นี้อย่าทะเลาะกันเลยนะ
ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ
ไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
ชู้สานั่งทำตั้งนาน
เป็นอะไรไปท่าทางไม่สบายอะไร
ไอ้ฉันดูอะไรแบบเนี้ยโหดร้ายจริงๆเลยอ่ะ
จากที่นี่จะสามารถดูโลกแห่งความเป็นจริงได้ตลอดเวลา ที่โลกเน็ตของพวกเรา มีข่าวสารมากมายถูกส่งเข้ามา ถึงแม้จะอยู่เฉยๆแต่เราก็ได้รับรู้ทุกอย่างที่เราอยากรู้
โลกของคนขี้เกียจนะสิโอ้ยไม่อยากจะทำอะไรเลย
เพราะอะไรเราสร้างสภาพแวดล้อมให้เหมือนโลกแห่งความเป็นจริงไปแล้วทำไมถึงใช้ชีวิตเหมือนที่เธอเคยทำไม่ได้ล่ะ
เหมือนโลกแห่งความเป็นจริงที่ไหนกันน่ะมีแค่เปลือกนอกเท่านั้นน่ะฉันไม่ชอบโลกจอมปลอมแบบนี้หรอกฉันอยากกลับบ้านที่แท้จริงอยากจะเจอกับคุณแม่กับคุณพี่ตัวจริงโลกแบบนี้ฉันไม่อยากอยู่แล้ว อ๋อ ไม่มีอะไรเลย ทั้งบ้านคุณปู่ที่อยู่ข้างๆ ถนนหนทาง ต้นไม้ใบหญ้า แล้วก็ไม่มีท้องฟ้าด้วย
ถ้าเธอต้องการ ฉันจะทำให้ สิ่งที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ฉันทำออกมาได้ทุกอย่าง
แต่มันก็เป็นของปลอมอยู่ดีอะเพราะว่ามันไม่มีกลิ่นเลยอะ เห็นมาไม่มีกลิ่นอะไรเลย
มนุษย์ไม่ชอบดมกลิ่นไม่ใช่เหรอ ฮะ หลักฐานก็คือมีการใช้ยาดับกลิ่นอยู่เต็มไปหมดเลยไม่ใช่เหรอ
แต่เราชอบกลิ่นดี
กลิ่น มีที่ดีแล้วก็ไม่ดีด้วยเหรอ อะไรคือดีและอะไรคือไม่ดีอะ ของทุกอย่าง มีทั้งดีและไม่ดี คนที่กำหนดมันก็คือมนุษย์อย่างนั้นน่ะเหรอ
ๆ ใช่แล้วล่ะ
ทำไมอำนาจในการกำหนดทุกอย่างถึงอยู่ที่มนุษย์ด้วยอะ มันเพราะอะไรอะ
นี่อากิโกะมานี่หน่อย
มีอะไรคนกำลังอ่านหนังสือ
เดี๋ยวนั่น นี่อากิโกะ เรื่องในคราวนี้นะฉันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่ง ที่ฉันพอจะรู้อยู่บ้างนะ
อะไรเหรอ
ว่าถ้าครอบครัวเป็นหนึ่งเดียวกันก็จะสามารถฟันฝ่าภัยร้ายได้ทุกอย่าง ตอนที่ตัวปลอมของนายปรากฏตัวเนี่ยครอบครัวของเราก็รวมใจเป็นหนึ่งเดียว ถึงระยะหลังนี่จะไปกันคนละทางแต่คุณพ่อก็ยอมกลับมาเพื่อช่วยเหลือนาย ฉันรู้สึกว่านี่แหละเป็นครอบครัวที่แท้จริงที่ไม่ได้เจอกันมานาน การจะแยกว่านาย เป็นตัวจริงหรือว่าตัวปลอมนี่น่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้สัญญาหรอก แต่เป็นครอบครัวที่แท้จริง ถึงไม่มีมันฉันก็รู้
รู้ด้วยเหรอ
ใช่ หมายความว่าสิ่งนี้แหละ คือสายใยแห่งครอบครัว ใช่ไหม
สายใยแห่งครอบครัวเหรอ
เมื่อซูซูกิกับวัตานาเบะตัวจริงกลับมาแล้วก็เป็นว่าเรื่องก็จบลงด้วยดีสินะ
แต่ยังจะวางใจไม่ได้หรอก เราไม่รู้ว่าพวกนั้นน่ะจะมาอีกเมื่อไหร่อะ
เอ๊ะเจ้าพวกนั้นมันเป็นอะไรกันแน่นะหุ่นยนต์หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
เรียกว่ารอดีกว่า
ของแบบนั้นจะมีอยู่จริงได้ยังไงเพราะไม่มีทางที่จะทำได้เหมือนกับมนุษย์ขนาดนั้นหรอกนะ
สมองมนุษย์ก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่สลับซับซ้อนนะ
ใช่ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะทำของแบบนั้นออกมา
ไม่หรอกเพราะงั้นเขาถึงทำได้ ถึงจะซับซ้อนแค่ไหนอะถ้าใช้คอมพิวเตอร์มันก็จะถูกใช้เป็นระบบเอง
แต่ก็มนุษย์ก็ที่ทื่อๆเหมือนกันนายเนี่ยนะ
พูดถึงตัวเองเหรอ
แล้วผิดได้เหรอ เอ๊ะ
แต่ว่า ถึงจะเป็นคนทื่อๆอย่างโคบายาชิคุงเนี่ย ฉันว่ามนุษย์ก็ต้อง อยู่เหนือเครื่องจักรอยู่วันยังค่ำแล้วนะ
หลงตัวเองเกินไปแล้ว ที่ว่ามนุษย์เหนือกว่านั่นน่ะ
ใช่แล้วล่ะทุกวันนี้มนุษย์ต้องพึ่งเครื่องจักรอยู่เลย
แต่ว่าคนที่สร้างเครื่องจักรขึ้นมาก็คือมนุษย์นะเพื่อให้ทำในสิ่งที่มนุษย์ไม่อยากทำไงถูกไหม
ถ้าอย่างนั้นเครื่องจักรก็เป็นทาสของมนุษย์งั้นเหรอ
ปลดปล่อยทาส
มนุษย์เองเนี่ยเดิมทีก็เป็น android ที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา รวมทั้งโลกนี้ที่พระเจ้าสร้างเลียนแบบตัวเอง ก็คือโลกสมมุติที่พระเจ้าสร้างขึ้น Virtual Reality ยังไง
เออจริงด้วยสินะจะคิดอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันเนอะ
ว่าไงทำได้ไหมดีมากดีมากคิดให้ดีๆนะ ไซโต้ ทำได้ไหม
สลับร่างนักเรียนให้เยอะๆโดยใช้ห้องพยาบาลเป็นฐานลงมือปฏิบัติได้ทันที
รับทราบ
โอ้ยซูซูกิช่วยเอานี่ออกให้หน่อยดิ
นี่นายจะหาเรื่องเข้าห้องพยาบาลเหรอใช่เปล่า
เฮ้ยไม่ใช่สักหน่อยมันหาได้ต่างหากเล่า
นี่จะทำอะไรกันต่อดีอะ
ไปเล่นเกมที่บ้านฉันมา ฉันได้นี่มาด้วยนะ
ว้ายนี่เป็นเกมที่เพิ่งออกใหม่ใช่ไหมเนี่ยแหมนายนี่นายฉายจริงๆเลยนะ
ระยะหลังเนี่ยฉันทำคะแนนได้ดีขึ้นเขาเลยซื้อเป็นรางวัลนะ
งั้นไปบ้านซูซูกิกันเถอะ
ไอ้เดี๋ยวก่อนดิตอนนี้ชักหิวขึ้นมาแล้วไปกินแฮมเบอร์เกอร์ก่อนดีกว่าหิว
ดี
นะอิฮาระ น้องนกไปไหมจ๊ะ
ฉันไปได้ด้วยเหรอ
มันได้สิจ๊ะไปไหมไปไหมได้ไหม
แต่ว่า ฉันว่าอย่าดีกว่านะไม่อยากรบกวนโลกส่วนตัวของผู้ชายอ่ะฉันไปก่อนนะ
แหมอิฮาระอิฮาระเฮ้ย ว่าอิฮาระนี่นะดูแล้วหัวโบราณเหมือนกันเลยเนาะ
หรือว่านายกับอิฮาระ
นายชอบเขาเหรอ
<laughs> ไม่จะบ้าพูดอะไรของนายเนี่ยหรือไม่ใช่เธอหน้าจะบ้าเหรอรีบไปดีกว่านะ เป็นอะไรของนายได้รู้หน้าปกเกมอยู่ตลอดเวลา
ไม่ต้องมายุ่งหน้าโถ่เอ้ย
นายนี่บ้าเกมจริงๆนะโอ้ย
โรงเรียนของพวกเธอเป็นสถานที่แบบไหนเหรอ
ฮะ
เห็นว่าเป็นสถานที่สำหรับสร้างบุคลิกภาพ
โรงเรียนเนี่ยเป็นที่ที่สนุก อย่างน้อยก็ดีกว่าที่นี่เยอะ
ที่ที่สนุกงั้นเหรอ
อย่ามาจับสิ
ไม่ดูไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกนะไม่ได้เรื่องเลยดูไปก็ทำไม่รู้ได้อยู่ดีนะไม่อยากเชื่ออะไรเป็นคนแบบนี้นะพวกจริงๆเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะทำได้ขนาด
โอ้ย
นี่ เธอเอาซูซูกิไปไว้ไหนเหรอ เอาเพื่อนของฉันคืนมานะ
เพื่อนเหรอ
พาฉันไปหาซูซูกิหน่อย
เธออยากจะพบเพื่อน ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วอยากเจอเลยล่ะให้ฉันเจอเขาสิ
เชิญสิ
นี่มันอะไรกันน่ะ อ๋อ เออ อ๋อซูซูกิ เออ ฮะ คุณปู่
ห้ามปลุกเขาเด็ดขาด เพราะเขากำลังฝันดีอยู่
ฝันดีเหรอ
ใช่ละ พวกเขา ตอนนี้กำลังสัมผัสกับชีวิต ในฝันที่พวกเขาอยากจะให้เป็น อย่างสมจริงด้วย
อะไรกันน่ะ
ฉันจะให้เธอดูไหม ว่าเขาฝันอะไรกัน
อืม อืมอืมอืมสวยจังเลยครับแม่ <laughs> ดีจังเลยมา
อืม
เอ๊ะ
ใช่
ซูซูกิตื่นขึ้นมาเร็วสิ แม่ของนายตายไปตั้งนานแล้วนะเขาไม่อยู่แล้วนี่ลืมตาขึ้นมาสิ
พวกเขาจะใช้ชีวิตในฝันกันอยู่ที่นี่ล่ะ
โกหกอ่ะนี่เขาแค่หลับไปเฉยๆเท่านั้นน่ะ
ชีวิตถ้าจะว่าไปแล้ว ก็คือประสบการณ์ที่ซับซ้อนกัน และประสบการณ์ก็ต้องใช้การรับรู้จากสมอง เพราะฉะนั้นเราจึงให้การกระตุ้นตรงเข้าไปในสมองแบบนี้เพื่อสร้างประสบการณ์เทียมที่ไม่มีอะไร ที่แตกต่างจากความเป็นจริงเลยขึ้นมา
Virtual Reality เหรอ
ใช่ละ ในโลกความจริงนั้นมันลำบากที่จะทำให้ชีวิตที่ฝันไว้เป็นจริงขึ้นมา แต่ว่าถ้าเป็นที่นี่สามารถมีชีวิตในฝันได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องพยายามอะไรเลย เพราะฉะนั้น เธอห้ามไปปลุกพวกเขาเด็ดขาด เธอเองสักวันหนึ่งถ้าหมดหน้าที่แล้ว ก็จะต้องใช้ชีวิตโดยได้นอนหลับฝันไปตลอดชีวิตเหมือนกัน
ไม่เอาด้วยหรอก แบบเนี้ยฉันไม่เอาหรอก
เพราะอะไรเหรอ เธอน่ะ ไม่อยากจะฝันอย่างนั้นเหรอ
ฝันนั่นน่ะ
ความฝันของเธอ คืออะไรอะ ไม่ว่าจะฝันแบบไหน เราก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ทั้งนั้นนะ
ฉันไม่มีความฝันหรอก ตอนนี้ฉันยังไม่มีความฝันน่ะ และเพื่อจะค้นพบมันแล้วฉันจึงไม่อยากนอนตอนนี้ด้วย เพราะว่าฉันอยากจะหาความฝันด้วยมือฉันเอง ส่งฉันกลับไปโลกเดิมเถอะ
ไม่ได้
ส่งฉันกลับไป นี่เธอเป็นใครกันแน่เนี่ย เธอมีสิทธิ์อะไรถึงได้มาทำแบบนี้เธอเป็นใครกันน่ะเธอเป็นใครกัน
ฉันคือ อันดรอย
อ๋อ เธอก็เป็นตัวปลอมอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ ฉันเป็นหุ่นอันดรอยต้นแบบ
หุ่นอันดรอยต้นแบบเหรอ
ฉันไม่ใช่แบบจำลองหรอกนะ แล้วก็ไม่ใช่ก๊อปปี้ของใคร คนที่สร้างฉันขึ้นมา ก็คือเธอ
ฉันเหรอเป็นคนสร้างเธอเองเหรอ
แล้วก็ยังตั้งชื่อให้ด้วยนะ เธอเป็นคนสร้างฉันขึ้นมาเองอะ
คนที่สร้างเธอขึ้นมาไม่ใช่เจ้านายของเธอที่ชื่อว่าเน็ตหรอกเหรอ
ใช่ แต่ว่าคนที่ทำให้ฉันมีตัวตนมาก็คือเธอ คนที่สร้างให้ฉันมีรูปร่างแบบนี้ก็คือเธอ เพราะอะไรอ่ะ เธอ เกลียดฉันอย่างนั้นเหรอ ฮะ
ไม่ได้เกลียดสักหน่อยอ่ะ
กันก็ชอบใช่ไหมะ
คือเรื่องนั้นน่ะ แล้วเธอเข้าใจคำว่ารักกับเกลียดด้วยเหรอ
ฉันน่ะ มีสิ่งที่อันดรอยคนอื่นไม่มี นั่นก็คือวงจรความรู้สึกยังไงล่ะ
วงจรความรู้สึก
เป็นความสามารถที่มีเฉพาะฉันเท่านั้นเอง เพื่อใช้ศึกษาความรู้สึกของมนุษย์ อุ่นจังเลย
ฮะ
มือของเธออุ่นจังเลยอะ
เพราะว่าเราไม่เหมือนอันดรอยอย่างพวกเธอหรอก เราเป็นมนุษย์นะ
มือของมนุษย์ อุ่นอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เพราะเรามีเลือด
มือฉันอะ เย็นจังเลย มนุษย์เนี่ยคืออะไรอะ ช่วยบอกให้ฉันรู้หน่อยได้ไหม
มนุษย์เหรอ
มนุษย์นั้นน่ะคืออะไรกันน่ะ
มนุษย์ก็คือ ฉันอยู่นี่ ฉันอยู่ตรงนี้
เราสองคนจะแต่งงานกัน
แต่งงานเหรอ
ตอนเนี้ยอิฮาระก็ด้วย
ฉัน อยากจะรู้จักหัวใจเธอ
ครั้งนี้ จะเป็นวันเกิดครั้งสุดท้ายของเราเหรอเนี่ย
You're watching UBC, the ultimate entertainment experience.
ซูซูกินี่ตื่นสิลืมตาขึ้นมาสักทีสิ
เขากำลังใช้ชีวิตในฝันของเขาอยู่ที่นี่
โกหกชัดๆอ่ะนี่เขาแค่กำลังนอนหลับเฉยๆเท่านั้นอ่ะ ตอนนี้ฉันอ่ะยังไม่มีความฝันหรอก แต่เพื่อค้นหามันแล้วอ่ะ ฉันก็ยังนอนไม่ได้ เพราะฉันอยากจะหาความฝันด้วยตัวเองอ่ะ แล้วนี่เธอเป็นใครกันแน่ เธอมีแผนอะไรกันแน่ถึงได้ทำแบบนี้ เธอเป็นใครกันแน่
ฉันก็คือ หุ่นอันดรอย